สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับสวัสดีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับ ผู้ที่เข้ามาให้กำลังใจติดตามผลงานครับ วันนี้มาดักหนูเหมือนเดิมครับมายามหนู นี่ครับหมายล่องนี้ หมายสนามรบในตำนานครับ หลังจากคราวที่แล้ว ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรครับลองเปลี่ยนเหยื่อใหม่ เปลี่ยนกลับใหม่ครับ เผื่อจะ work เผื่อจะมานครับ วันนี้เป็นด้วงครับ มีไม่ถึง10หลัง ผลจะเป็นยังไงเราไปดูเลยครับหมายยังก็สนามรบ Let's go นี่ครับมันเป็นร่องส่งน้ำเก่าๆครับ นี่ครับตรงนี้เป็นคลองครับ คลองแห้งหมดแล้ว นี่เป็นร่องส่งน้ำมัน หญ้ามันเลยขึ้นครับพอเวลาฝนตกน้ำมันมากองรวมๆครับหญ้าขึ้นงามเลยหญ้า นี่ครับรอยเขาทำนาใหม่ตรงนี้มีหญ้าผมข้าวมันยังเล็กอยู่ครับผมก็สันนิษฐานว่า หนูมันน่าจะมารอข้าวเหลืองครับ รอกินข้าวในนาเขาเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวมาดูครับ สืบเนื่องมาจาก คราวที่แล้วครับโอ้โหเดี๋ยวจะถ่ายสมรภูมิให้ชมครับเพื่อไม่การเสียเวลาเรามาลุ้นหลังแรกกันเลยดีกว่า ไอ้ยะต้องมีมั้งเลยนะครับจะประสบความสำเร็จไหมหลังแรกหลังแรก หลังแรก หลังแรก เงียบชิบ นี่ครับดักไว้ในร่องเผื่อมันไปซ้ายขวาอาจจะเห็น ไม่เอาครับแสดงว่าติดหลังนู้นแล้วครับ เผื่อไว้ครับ <laughs> คิดในแง่ดีครับโอ้โหแต่รอยเท้ายี่มากครับ ไม่เป็นไรครับพอได้ลุ้นได้เสียวครับ นี่ครับดูสภาพหมาย ขนาดฝนตกน้ำขังนะครับเนี่ยน้ำมันยุบไปแล้ว นี่มันคุยแหลกลานเลยครับนี่ผมว่าตัวใหญ่นะอย่างเงี้ยน่าจะเป็นหนูใหญ่ครับเนี่ย นี่ครับ หูรอยเท้าใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับ สมรภูมิเดือด มีตัวแน่ครับนี่คุยแหลกลานขนาดนี้ นี่ครับคุยแล้วก็เหยียบเหยียบเหยียบนี่ นี่ครับ นี่ครับรอยเท้าเต็มเลยเห็นไหม เป็นรอยเท้านะครับเหยียบขี้โคลนนะครับเนี่ยทั้งรอยเก่ารอยใหม่ มันน่าจะโดนบ้างครับ เนี่ย ทั้งคุยทั้งเหยียบทั้งกัด เอาแล้วเอาแล้ว หลังนี้เป็นยังไง อันนี้ก็ไม่โดนครับ เสียดายเลยผมอันนี้ นี่ครับมันเป็นร่องมาเนี่ยปื๊ดมาเนี่ยครับ แล้วยาวไปนู่นปื๊ดเข้าไปผมเลยแหวกแหวก ไปหลังมันสักหน่อยกะว่ามันผ่านมาน่าจะได้กินนะครับ ไม่เอาเลยครับ หนูรู้ดีจัดครับอย่างนี้ ไม่น่าพลาดนะครับอย่างนี้มีตัวมีรอยด้วย ไม่เป็นไรครับไปดูหลังต่อไปกัน ดักไว้ไม่กี่หลังนะครับ <laughs> วุ่นเป็นตะหลายหลังละจะได้ป่ะไม่รู้โอ้โหเขี้ยวจริงๆครับหนูใหม่นี้ เนี่ยครับคุยเมื่อคืนเลยนะหมายก็สนามรบ ทิ้งระบงทิ้งระเบิดอย่างเต็มหมด นี่ครับ นี่รอยใหญ่ๆนะครับนี่รอยเท้าใหญ่ๆ นี่ครับยาวไปเลยหญ้าราบเลยครับ ยาวไปนู่นไปหานานะครับ น่าโดนมากครับ นี่ครับมุดไปมุดมานี่หญ้าราบเลยครับข้างหลังนี่ ไม่เอานะครับ มาหาเนี่ยครับ หมายสวยจัดครับ อย่างนี้ต้องให้เซียนสั่นตอกมา จัดการครับ ครับอันนี้จะเป็นยังไง โหนี่ครับขี้ใหญ่เลยขี้ดำๆเลยนี่ครับ หนูพุกใหญ่แน่ครับเนี่ยอย่างเงี้ยขี้เบลเลอร์เลย นี่ครับมันเดินหญ้าราบเลยหญ้ามุ่นเหมือนครับมันอยู่ในก้อนนี่แหละ ว่ามันจะกินหรือเปล่า อะชึบ อะชึบ ปวดจี๊ด ไม่เอาเลยครับ เร็วๆจะเอาเหยื่ออะไรเนาะ คราวที่แล้วเป็น รองเท้าหัวเชื้อก็ไม่ได้ตัว คราวนี้เปลี่ยนเป็น ขี้ใต้หัวเชื้ออีกจะได้ตัวไหมครับเนี่ยเหลืออีกไม่กี่หลังแล้ว เฮ้ย เราต้องเปลี่ยนครับถือเป็นการศึกษาประสบการณ์ในตัวครับแต่มีตัวแน่ครับนี่ หลายตัวได้ผมว่านะ น่าโดนมากครับ นะครับเหลือไม่กี่หลังละเหลืออีกสองหลังมั้งเนี่ย นี่ครับหรือกระจุยกระจายเลยครับนี่ ไปใหม่ๆเลยครับนี่ นี่ครับฝนตกแล้วมันก็ยังมาลื้อมาคุย คุยจะไม่มีที่ว่างนะครับนะ นี่ครับข้างหลังก็มีนี่รอยกัดหญ้ากัดอะไรนะครับเป็นทางเลย แต่มันไม่เอาเหยื่อครับผมก็แปลกใจไม่รู้เป็นไรนะครับ นี่ครับรอยเท้ายังมีอยู่เลย โอ้โหตลอดแนวครับนี่ ครับรอยเท้าใหญ่ๆเลยเนี่ย ดักแบบไหนถึงจะได้ใจเธอ โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดนี่คือหนูเขี้ยวจัดนะครับไม่รู้จะเอาเหยื่ออะไรเลย นี่ครับคุยใหม่ๆทั้งนั้นเลย มีตัวแน่ครับ เหยื่อสดก็หอยก็พอหาได้ครับแต่ มดมันชอบขึ้น จะเป็นปูกับปูหายากครับ เนี่ยมันเดินในร่องเลยครับน้ำขุ่นๆเลยนะ นี่รอยเท้ายังอยู่เลยครับ นี่ครับตลอดแนวเลยปื๊ดไปนี่ครับ มาอีกสองหลังครับ จะได้ไม่ได้จะโดนไม่โดน โอ้โหเห็นแต่ไกลแล้วครับ <laughs> แต่ไกลในที่นี้คือแห้วนะครับ <laughs> นี่ครับ มันเป็นทาง ผมได้ถอยมาหน่อยซ้ายขวา เนี่ยครับคุย นี่คุยทุกอันเลยครับมันคุยตลอดแนวเลยเนี่ย ทำไงถึงจะได้ตัวมัน ผมละเงึด อันนี้ไม่โดนนะครับ นี่ครับทางให้ลื่นเลยเห็นไหม นู่นครับยาวปื๊ดไปนู่นนะครับ อย่างนี้ต้องบ่วงแล้วมั้งผมต้องหาถอยบ่วงมาแล้ว นี่ครับ อันนี้ชัดมากเลยเนี่ยยาวปื๊ดอย่างเงี้ย มีบ่วงได้กินแน่ครับอย่างงี้ นี่ครับมันเลาะข้างนี่กินหอยกินอะไรครับนี่ ลื่นเลยครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นหนูครัวครับรูไม่ใหญ่ โอ้โห หนูเยอะครับนี่ รอยคุยใหม่ๆนะครับคุยเมื่อคืนเลยนี่ดินดำๆเลยครับ น่าโดนจริงๆ ทำไงหนอ เจอหมายสวยก็เอาตัวไม่ได้ครับ โอ้นี่ครับหลังสุดท้ายเจอแล้ว นี่ครับ ไม่ได้ครับ เหี่ยวแต่มั้ง เรียบร้อย นี่ครับทางสวยมากเลย ทางสวยจะไม่ได้ตัวครับถ้าลื่นๆอย่างนี้เนี่ยบ่วงได้แน่ครับเนี่ยผมว่านะ ทางมันใหญ่นะครับนี่ถ้าเป็นครัวก็ครัวใหญ่เลย รอยเอาหอยมากินเมื่อคืนครับแดงๆอยู่เลยนะ ลื่นเลยครับเนี่ยปูดไปตลอดแนวนะครับ คุยเลอะหมดแล้วครับเนี่ย โอ้ใหญ่เลยครับโพงเบลอเลย ครัวก็ครัวใหญ่ครับนี่ครับ เลาะมานี่ครับ เนี่ยรอยเท้ามันมีทั้งหนูครัวผมว่าบางอันก็เป็นหนูพุกนะครับเนี่ยรอยเบลอเลย ไม่โดนเลยครับ เดี๋ยวต้องพลิกแผนใหม่ครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่กินครับ นี่ครับเป็นร่องเลยเห็นไหมนี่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  ยาวมานี่ครับ รูนี้น่าจะมีตัวหรือไงเนี่ย ครับยาวไปเลยนี่ นี่ก็รู้ว่าอันนี้รูใหญ่เลยครับ นี่ทางครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นหนูพุกใหญ่หรือเปล่า ต้องมาซ้ำครับมีตัวแน่เนี่ยตัว1,000,000%เลยครับมีแน่ แต่วันนี้ ขี้ใต้หัวเชื้อ ไม่หมานครับไม่ได้เลยอันเนี้ย ไม่เป็นไรครับ ถือว่าประสบการณ์อย่างน้อยก็รู้ว่าแปลงนี้มันไม่กินครับมันไม่กินเหยื่อนี้เราก็เปลี่ยนเหยื่อครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ วันนี้ไม่หมานครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปเลยครับ ช่วงนี้ทดสอบบ่อย <laughs> ไม่ได้ตัว หมายสวยมากครับ ขอบคุณครับ